ส่วนถ้าคุณผู้ชมนะคะยังไม่มีเสื้อผ้าที่จะใส่ไปทำบุญในวันพรุ่งนี้ดิฉันแนะนำค่ะว่าให้เดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพราะเขาบอกว่าถ้าใครไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ต้องไม่พลาดที่จะไปเลือกซื้อผ้าไหมแพรวาของดีของจังหวัดค่ะที่ล่าสุดเอง
ค่ะ
ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์เขาจัดการประกวดผ้าไหมแพรวาระดับจังหวัดนะคะเพื่อเตรียมที่จะส่งเข้าแข่งขันในระดับภาคต่อไป โดยการประกวดครั้งนี้ค่ะแบ่งเป็น 4 ประเภทด้วยกัน ก็คือไหมสบายแพรวา 10 ลายขึ้นไป ไหมแพรวาเกาะลายเกาะ แล้วก็ผ้าไหมแพรวาลายล่วง และสุดท้ายก็คือผ้าไหมสบายแพรวาเล็กนะคะ ซึ่งคนที่ส่งเข้าประกวดในพื้นที่ เฉพาะจังหวัดเดียวค่ะมีถึง 72 ผืนด้วยกัน พอประกวดกันแล้วค่ะ ปรากฏว่าประเภทผ้าไหมสบายแพรวา 10 ลายขึ้นไป รางวัลชนะเลิศเป็นของนายสราวุธบุตรผา ชาวบ้านหมู่ที่ 3 ตำบลโพนอำเภอคำม่วง ประเภทผ้าแพรวาลายเกาะ รางวัลชนะเลิศเป็นของนายวิทยวัฒน์โสภาลักษณ์ชาวบ้านหมู่ 2 ตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์ส่วนประเภทผ้าไหมแพรวาลายล่วง รางวัลชนะเลิศเป็นของนางสาวสุรินทร์ปันสพลนะซึ่งเป็นชาวบ้านหมู่ที่ 5 ตำบลโพนอำเภอคำม่วน แล้วก็ประเภทผ้าไหมสบายแพรวาเล็ก รางวัลชนะเลิศเป็นของนางจันเพ็งชัยสิทธิ์ชาวบ้านหมู่ที่ 12 ตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีเวลาไปหาซื้อผ้าไหมแพรวาอย่างที่คุณปวีณาเรียนคุณผู้ชมนะคะนุ่งขาวห่มขาวหรือว่าแต่งตัวเรียบร้อยเข้าวัดก็จะเหมาะสมที่
ค่ะ